บ่อยครั้งมากนะครับที่ผมพันเทปพันเกลียวแล้ว เวลาเราขันเข้าเกลียวแล้วเนี่ยเทปพันมันไม่ไหลเข้าไปในเกลียว มันจะไหลย้อนเกลียวเพราะว่าเราพันผิดด้าน ถ้าเป็นช่างประปาเนี่ยเขาไม่มีผิดอยู่แล้วนะครับเพราะเขาทำทุกวัน แต่เรานี่คือคนทั่วไปที่นานๆเราได้พันทีหนึ่งเป็นเรื่องปกติมากที่เราจะพันผิดด้าน เทปมันจะคาอยู่ด้านนอกมันไม่ได้หมุนเข้าไปในเกลียวนะครับ แต่วันนี้ผมจะอธิบายให้ดูนะครับท่านจะได้ไม่ต้องพันผิดด้านนะครับการจับเทปก็คือเอานิ้วใส่ไว้อย่างนี้ได้ แล้วก็หัวแม่มือ แล้วก็เอาเทปพันไว้ล่างแบบนี้ แล้วเราหมุนขึ้นบนอย่างนี้นะครับ นะ แล้วเราสามารถดึงได้แน่นปึ๊กเลย แล้วเราดึงให้ขาด ตอนนี้เทปอยู่ด้านล่าง คราวนี้พอเราใส่เข้าไปในเกลียว เนี่ยมันจะกินเข้าไปตลอดแนวเกลียวเลยนะครับ จับอันนี้ แล้วใส่ลงด้านล่าง เอามือจับไว้นะครับ เอามือจับประคองไว้ แล้วหมุน นี่เห็นไหมครับ หมุนไปเรื่อย เห็นไหมครับ แล้วเราก็ดึงให้ขาด ขาดมาในทิศทางนี้ ไม่ใช่ขาดข้างบนแล้วห้อยลงข้างล่างนะครับ